สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับเช่นเคยผมก็จะมารายงานราคาความเคลื่อนไหวของยางพาราประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ถือว่าพอยิ้มได้เพราะว่ามีแววที่จะปรับพุ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับราคากลางกับราคาท้องถิ่นนั้นราคาจะแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ราคาก็จะไม่เท่ากันนั่นเองครับบวกหรือลบก็ราว3บาทนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้64บาท85สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา34สตางค์ราคาท้องถิ่น61บาท85สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้72บาท92สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อย1บาท75สตางค์ราคาท้องถิ่น69บาท92สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น3วันนี้78บาท35สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา1บาท83สตางค์ราคาท้องถิ่น75บาท35สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้55บาท54สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย6สตางค์ราคาท้องถิ่น52บาท54สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้27บาท77สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา3สตางค์ราคาท้องถิ่น24บาท77สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง30บาท54สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา3สตางค์ราคาท้องถิ่น27บาท54สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน36บาท10สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา4สตางค์ราคาท้องถิ่น33บาท10สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเคลฟวันนี้38บาท87สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา4สตางค์ราคาท้องถิ่น35บาท87สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปชมการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาจะเท่าไหร่อย่างไรนั่นเองครับ